สวัสดีครับ ก็พบกันตอนเช้าๆ มื้อนี้ครับผมก็สิมา เว้าถึง เรื่องของอ่า ควายที่มันอ้วน แล้วมัน ผสมติดยากหรือว่ามันเป็นหมัน อีหลีบ่หรือว่าโอกาส ที่มันที่มันสิเป็นหมันนี่ครับ มันเกิดจากอิหยังได้แหน่นะครับ ผมก็เลย เอา สิมาเว้าจากประสบการณ์ ควายอ้วนที่มันผสมติดยากแล้วก็ตอนนี้ก็ผสมติดแล้วนะครับ มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง อ่าก็คือจากประสบการณ์ตรงที่ผมเลี้ยงมานะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็สิบางคนมันก็สิ คิดว่าควายที่มันท้องเอ้อบ่แม่นควายที่มันท้องควายที่มันอ้วนนี่ครับ คือผสมติดได้อ่าผสมหลายๆเทื่อแล้วมันบ่ติด คือก็ หลายๆคนก็สิเข้าใจว่ามันเป็นหมันนะครับ โดยที่เราบ่ทันได้ตรวจบ่ได้หยัง นะครับ ก็เลยมันก็บ่ได้ บ่ได้เป็นหมัน ทุกๆโตแล้วก็ทุกๆทุกเคสที่แบบว่าเอ้ยผสมเทียมแล้วมันบ่มันบ่ติด ควายตัวนี้มันเป็นหมันบ่อิหยังจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเกษตรกรบางคนก็สิเข้าใจผิด แล้วก็ ใจร้อนจั่งซี้ครับ ใจร้อนแล้ว ก็คือควายควายอ้วนนี่ ที่ผสมบ่ติดอาจมันอาจสิบ่ได้เป็น บ่ได้มีปัญหาครับ แต่ว่ามันปัญหามันเกิดจากเราเกิดจากผู้เลี้ยงก็คือ เราหนึ่งเราจับสัตว์บ่เป็น จับสัตว์บ่เก่ง แล้วก็บ่ค่อยได้ใส่ใจนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ ปัญหาหลักๆเลยนะครับ ที่ผมเจอมาก็คือเราจับสัตว์บ่เป็น จับสัตว์บ่เก่ง นี่ครับ มันก็เลย เฮ็ดให้เราผสมเทียมบ่ติด นะครับ ก็บางคนก็อาจสิท้อนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ แม่ก้อนเงินนี่ ผมก็เว้าไปหลายคลิปแล้วล่ะ แต่ว่าก็เลยมาเว้าเรื่องการผสมติดยากนี่นะครับ ว่าเรื่องควายเป็นหมันนี่ครับ ก็คือส่วนมากนี่มัน มันบ่ค่อยเป็นดอกครับ เรื่องเรื่องที่ว่าควายเป็นหมันนะครับ มันก็มันก็สิมี แต่ว่าผมว่าโอกาสมีนี่มันน้อย บางเทื่อมันอาจสิเกิดจาก การผิดปกติตั้งแต่น้อยน้อยนะครับ การผิดปกติของร่างกาย ในส่วนของอ่าระบบสืบพันธุ์เพิ่นนะครับ อาจสิ ระบบสืบพันธุ์มีปัญหาตั้งแต่น้อยบ่สมบูรณ์ตั้งแต่น้อยเลยอิหยังจั่งซี้ครับ มันก็มีโอกาสเกิดได้ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าควายที่เคยมีลูกมาหรือว่า หรือว่าแบบ ควายสาวที่มันแบบระบบสืบพันธุ์ปกติ แต่ว่าเพิ่นอ้วนนี่ โอ อ่า โอกาสสิเป็นหมันนี่ผมว่ามันน้อยนะครับ บ่บ่ค่อยหลายครับ แต่ว่า เราก็ต้องสังเกตนะครับ คือเจ้าของควายนี่ก็ต้องสังเกตว่า เวลาที่ควายเรามัน อ่า ได้อายุที่จะเหมาะที่จะผสมนะครับ หรือว่า อ่า ควายเรามันเป็นสัดจั่งซี้ เราก็ต้องจับสัดให้เป็นนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็ยอมรับเลยว่าจับสัดบ่เป็นนะครับ จน จนว่าได้ผสมโต หาพ่อพันธุ์มาผสมจริงเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือแม่ก้อนเงินนี่ ลูกเพิ่นนี่จนผสมพร้อมกันเลยครับ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่บ่ทันท้อง ถือว่าเป็นลูก มีลูกห่างแรง เพิ่น แม่ก้อนเงินนี่ได้ลูก เขาแต่ได้ลูกสองโตนะครับ แต่ว่าอายุนี่ไปไกลล่ะ แต่เพราะว่าลูกเพิ่นห่างนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นก็บ่ บ่ค่อยได้แบบจับสัดบ่เป็นคล้ายๆผมนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เลยปล่อย เพิ่นปล่อย เพิ่นบ่ได้ค่อย บ่ค่อยได้ใส่ใจอิหยังประมาณนี้ล่ะนะครับ ก็คือ มันก็เลยเฮ็ดให้ลูกห่าง แล้วก็เจ้าของมันก็คือสงสัยสิใจออกนะครับ ว่าผสมจั่งใดก็บ่ติดก็เลยขายนะครับ ก็เลยขายมา ผมก็เลยซื้อมา ก็เลย ผมซื้อมาประมาณสามสี่เดือน ตอนนี้ก็ ตอนนี้ผสมผ่านไปแล้วล่ะ เกือบเกือบสิสองรอบแล้วครับ ใกล้สิสองรอบแล้ว ก็คือนี่แหละครับ ก็เลยมาบอกให้ฟังว่า อ่า ควายที่มันได้ลูกห่างนำ แล้วก็ที่มันอ้วนนี่ครับ เพิ่นอ้วนแรงเดะครับ แม่นี่ แม่ก้อนเงินนี่กินเก่งอ้วน อ้วนง่ายแรงนะครับ มาอยู่กับผมนี่ โอ้ กินเก่งแรง แล้วก็สงสัยเจ้าของเพิ่นสิคิดว่ามัน มันสิเป็นหมันนะครับ ก็เลย ก็เลยขายมา อ่า พอมาอยู่กับผมนะครับ ก็ผมก็สังเกตเบิ่งนะครับ ผมก็สังเกต ผมจับสัด แล้วก็สังเกต จนว่าผสมเทียมก็ผสมไปสองเทื่อนะครับ สองสามเทื่อแล้วนะครับ บ่ติดคือกันครับ แล้วทีนี้ก็เลยได้หาพ่อพันธุ์มาผสม พอ พอ พอพ่อพันธุ์มาผสมแล้วทีนี้เราก็สิรู้แหล้วครับว่าช่วงที่เหมาะสมกับการผสมเทียม หรือว่าช่วงที่เหมาะสมกับการผสมโตนี่ครับ สำหรับแม่ก้อนเงินนี่คือช่วงใดนะครับ อ่า ก็รอบหน้าถ้าสมมุติว่าเพิ่นคลอดมารอบหน้าก็ถ้าผสมเทียมก็มีโอกาสนะครับ ที่ ที่ ที่เราสิผสมได้ตรงเวลานะครับ เพราะว่าผมก็จดบันทึกไว้นำ อ่า นี่ครับ ก็คืออย่า อย่า อย่าฟ้าวว่า พ่อแม่พี่น้องอย่าฟ้าว อ่า อย่าฟ้าวคิดว่า อ่า ควายอ้วนนี่ครับ ควายอ้วนเพิ่นสิ เพิ่นสิแบบ เป็นหมันเสมอไปนะครับ มัน มัน มันอยู่ที่เราเบิ่งนะครับ เบิ่ง เบิ่งแล้วก็สังเกตให้ดีนะครับ ก็คือที่เพิ่นว่าเป็นหมัน เป็นหมันนี่ โอกาสที่มันเป็นหมันนี่เกิดจากหยังนะครับ มันเกิด ก็เกิดจากถ้าควายอ้วนนะครับ หลักๆเลยนะครับ ควายอ้วนนี่ มันก็สิมีพวกพังผืดหรือว่าพวก อ่า ไขมันนะครับ ไขมันมันสิไปเกาะตาม ตามผนังนะครับ ผนังที่แบบว่า อย่างพวก อ่า อวัยวะสืบพันธุ์ พวกคอมดลูกอิหยังพวกนี้ พวกเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ที่มัน ที่มันอยู่รอบๆนอก ถ้าสังเกตพี่ พี่น้องถ้าสังเกตนะครับ ถ้าสมมุติว่าไผเคยซื้อเครื่องในซื้อหยังมาเนี่ยครับ ก็สิเห็นเป็นก้อนไขมันนะครับ เป็นไขมันที่มันเกาะอยู่รอบๆนั่นล่ะนะครับ ก็มันก็มีโอกาสนะครับเฮ็ดให้แบบ มันสิไปเกาะมันก็สิขัดขวางพวกเวลาเราผสมเทียม บางเทื่อเราสอด อ่า หมอสอดหมอหยังเข้าไป สอด สอดปืนผสมเทียมอันนี้เข้าไปนะครับ มันก็มีโอกาสที่แบบว่า สอดบ่ผ่านหรือว่าสอด ยากจั่งซี้นะครับ เพราะว่าไขมันมัน มันเกาะหลายนี่ครับ พังผืดมันก็สิเกาะหลาย มันก็สิมีพังผืดหลายอิหยังจั่งซี้ครับ มันก็เลยเป็นอุปสรรคนะครับ เป็นอุปสรรคต่อการ ต่อการผสมนี่ครับ มันก็สิหลักหลักก็จะประมาณนี้นะครับ ที่มัน ที่เฮ็ดให้ผสมติดยากนะครับ บางเทื่อมันก็อาจจะไปอุด อุดพวก อ่า ท่อ ต่างๆที่มันพวกท่อนำไข่ที่หรือว่าอิหยังจั่งซี้นะครับ พวก ในคอมดลูกในหยังจั่งซี้นะครับ บางเทื่อมัน มันเกาะหลายนะครับ มันก็เป็นไปได้ครับ เฮ็ดให้เกิดการ ผิดปกตินะครับ ภายในระบบสืบพันธุ์นะครับ มันก็เฮ็ดให้ผสมติดยาก มันก็เป็นไปได้เบิดครับ แต่ว่าหลักการ หลักการสำคัญก็คือเราก็ต้องสังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตแล้วก็ ช่วงแรกแรกนะครับ การจับสัตว์นี่ก็สำคัญนะครับ คือสิ่งแรกเลยที่เรา ที่เจ้าของเฮ็ดได้นะครับ หรือว่า ถ้าสมมุติว่า สิให้มั่นใจอีหลีนะครับ ก็ให้ ให้หมอนะครับ ให้หมอที่เพิ่นมีประสบการณ์นะครับ มา มาตรวจ ระบบสืบพันธุ์ให้อีกเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ มันก็สิ ช่วยให้เราแบบ อ่า ผสมติด สำหรับควายที่อ้วนนี่ครับ ผสม ผสมติด ผสมติดได้ง่ายได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกของผมนี่ แม่ แม่ก้อนเงินนี่ ตอนแรกผมก็คิดว่า โอ้ มันระบบสืบพันธุ์มีปัญหาบ่อิหยังจั่งซี้นะครับ ก็เลยให้หมอมาตรวจนะครับ หมอมาตรวจเพิ่นผัดว่ามันเป็นซีสต์นี่ครับ <laughs> เป็นซีสต์น้ำ ซีสต์น้ำเพิ่นว่า แต่จริงจริงมันก็ มันก็บ่ได้เป็นซีสต์ดอกครับ เพราะว่า ถ้าซีสต์น้ำนี่ครับ อาการ อาการของควายที่เป็นซีสต์น้ำก็คือมันสิเป็น เป็นสัตว์ดุนะครับ สองสามมื้อขึ้นอิหยังจั่งซี้นะครับ มันสิเป็นสัตว์บ่ตรงรอบ แต่ว่าแม่ก้อนเงินนี่เพิ่นเป็นสัตว์ค่อนข้างที่ ตรงรอบนะครับ มันก็เลยคิดว่ามันบ่แม่นนะครับ บางเทื่อ การที่เราให้หมอมาตรวจนี่ครับ มันก็ บ่ได้ว่าสิถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เจ้าของก็ต้องศึกษาข้อมูลนำนะครับ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ แล้วก็ อ่า ศึกษาเกี่ยวกับโรค เกี่ยวกับ อ่า โรคที่เกิดจากระบบสืบพันธุ์ ว่ามันมี มีโอกาสที่แบบเกิดอิหยังได้แหน่จั่งซี้นะครับ เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ปัญหาการผสมติดยากมันเกิดจากอิหยังแหน่ เราก็ต้องศึกษาเบิ่งนะครับ เพราะว่าซุมื้อนี้ ความรู้ อ่า อยู่ในคลิป อยู่ใน YouTube อยู่ในเว็บไซต์อิหยังจั่งซี้ มันก็สิมีหลาย อยู่ในเฟซอิหยังครับ มันมีหลายครับ ก็ให้เราศึกษาเบิ่งแล้วก็เอามาปรับใช้ให้มัน ให้มันเหมาะสมกับ กับเรานะครับ ว่า ของเรามันเป็นแบบใด ลักษณะควายเราเป็นจั่งใดอิหยังจั่งซี้ครับ ก็ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ ควบคู่กับการ หาข้อมูลจาก สื่อต่างต่างนะครับ ก็เอามาปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับเรานะครับ นี่ครับ นี่ลูกเพิ่น ก้อนเงินก็ผ่านรอบ ไปแล้ว ก้อนทองก็ผ่านรอบไปคือกันครับ นี่ครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมก็สิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ อ่า ว่าควาย ควายที่ท้องได้สองเดือนนี่ครับ ว่ามัน สังเกตจากใด จากอิหยังแหน่ แล้วก็ถ่าย สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถ่ายเบิ่งว่าควายท้องสอง สองเดือนนี่เป็นจั่งใดนะครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ก็ลอง ลองสังเกตเบิ่งว่า ควายที่มันอ้วนนี่ครับ ก็ ก็อย่า อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวใจร้อนครับ ใจร้อน ตีความว่า เพิ่นเป็นหมันเสมอไปนะครับ ให้เราตรวจให้เราเช็กดีดีนะครับ เราสิบ่ได้เสียควาย บางเทื่อเราซื้อควายมานะครับ ควายงามงามครับ แต่ว่า ผสมจั่งใดก็บ่ติด บางเทื่อเจ้าของก็สิท้อนะครับ เจ้าของก็สิท้อ ก็อยากขายอยากหยังไปจั่งซี้นะครับ ก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือ หาพ่อพันธุ์มาผสมโตครับ ถ้าเราบ่อยากเสียเวลาก็หาพ่อพันธุ์ดีดีมาผสมก็ได้ครับ ถ้าแถวบ้านมีหรือว่าเราขนไปก็จั่งซี้ก็คุ้มครับ คุ้ม ผมว่ามัน มัน มันคุ้มค่า เราก็สิบ่เสียเวลานำนะครับ อ่า โอเคครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็สิเป็นประโยชน์นะครับ อาจสิ บ่มีประโยชน์หรือว่ามีประโยชน์ก็ลอง ลองเบิ่งนะครับ ก็ ที่เอามาเว้าก็จากประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์เลี้ยงของผมนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ